สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่ติดตาม น้องเบสศรัญญา คลิปนี้นะครับเนี่ยคุณพ่อก็จะพามาดูน้องเบส อารมณ์ดีวันนี้นอนเล่นนะครับ กำลังทำอะไรลูก พ่อไม่กิน นะกำลังจะดูดเท้า นะพอเห็นกล้องก็จะไม่ดูแล้ว <laughs> ทำอะไรลูก คันเหงือกเหรอ คันเหงือกเหรอลูก นะตอนนี้ก็เริ่มคุยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งท่าจะคลาน ใครจะดูดใครจะดูดไหน ไหนใครจะดูด นี่มีตั้งท่าแล้วไม่ดูดด้วย นะมีอายด้วยอายเหรอลูก ทำไมอ่ะ ทำไมคะ คุยรู้เรื่องนะครับ รู้จักอายด้วย <laughs> บน นะ รู้เรื่องด้วย นะรู้เรื่อง ว่าพ่อจะถ่ายไม่ให้พ่อถ่าย นะก็เปลี่ยนแผน นะมา เอาที่กัดของเขา นะถ้าไม่ถ่ายเขาก็จะเอาเท้านะครับ ไปดูด แต่พอถ่ายกล้องแล้วเขาก็จะไม่ดูด เขาก็จะมาหาของของเขาดูดเนี่ยนะครับ <laughs> รู้จักอาย <laughs> กลัวคุณพ่อจะถ่าย หลายครั้งแล้วนะครับนะถ้าคุณพ่อ นะเอากล้องมาถ่ายเขาก็จะไม่ดูดเท้า ทำไมล่ะลูกไม่อยากให้คุณพ่อถ่ายตอนดูดเท้าล่ะ ก็เพิ่งทานข้าวเสร็จไปนะครับ วันนี้ทานข้าวได้เยอะมากเลย นะทานข้าวอิ่มเสร็จแล้วเนี่ย คุณพ่อผลัดกับคุณแม่อุ้มเดินสักพักหนึ่งก็ พามานอนเล่น ฟันยังไม่งอกขึ้นมาแต่ดูลักษณะแล้วน่าจะใกล้แล้วนะครับ อร่อยไหมลูก เวลา เขาดูดนิ้ว ดูดเท้าแล้วก็เอากล้องมาถ่าย เขาก็จะไม่ดูดนะรู้จัก อายนะครับ คันเหงือกอะลูกไหนดูสิ มันงอกหรือยังเนี่ยฟันนะ ไหนฟันงอกหรือยังลูก สลับกับดูดนิ้ว นะ เฮ้ใครดูดนิ้วอยู่นะ ใครดูดนิ้วอยู่ น้องเบสนะครับก็เลี้ยงง่ายไม่งอแง นะอาจจะมีงอแงช่วงหิวมากๆนิดนึง แต่โดยปกติแล้วก็เนี่ยนะครับเป็นอย่างนี้ ก็เล่นได้ อยู่คนเดียวได้ ไม่กวนพ่อแม่เวลาพ่อแม่ทำงาน นะไม่โวยวาย ไม่ร้อง ได้ของกินแล้วก็สบาย ไหนดูฟันหน่อยสิลูก ไหนดูฟันหน่อยสิ <laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องน้อง Best Saranya คุณพ่อคุณแม่ก็จะพยายามอัปเดตนะครับในการเจริญเติบโตของน้องเบสเรื่อยๆ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามตลอดนะครับ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ